ทำเอาหลายคนต้องจับตามองความสัมพันธ์ของคู่นางเอกสาวอย่างแพทริเซีย กู๊ดกับหนุ่มไฮโซโน้ตวิเศษ ว่ายังรักกันดีอยู่หรือเปล่า เพราะไม่เห็นภาพหวานๆของคู่นี้มานานแล้วค่ะ โดยเฉพาะอินสตาแกรมของหนุ่มโน้ต ซึ่งไม่มีรูปคู่รวมไปถึงไม่ได้โพสต์รูปมานานหลายเดือนแล้ว และซึ่งหลังจากที่มีข่าวลือนั้นออกไป ก็ได้เห็นแพทริเซียและโน้ตต่างออกมาเคลื่อนไหว โดยทางด้านของแพทริเซียนั้น ก็ได้ลงรูปที่ไปทานข้าวกับเพื่อนๆที่ร้านอาหาร และหลังจากนั้นในสตอรี่ไอจีของหนุ่มโน้ตก็ได้โพสต์ภาพคลิปวิดีโอที่ดูเหมือนว่าจะไปทานอาหารร้านเดียวกันกับแพทริเซียค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเพียงแค่คลิปวิดีโอสั้นๆเท่านั้น แต่สามารถสยบข่าวรักร้าวไปเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ